สวัสดีนะคะ วันนี้ก็พบกับวิถีคนอำนาจนะคะ คลิปนี้วิถีคนอำนาจจะพาทุกคนมาชมสวนคุณนายตื่นสายนะคะ คุณนายตื่นสายนะคะ ออกดอกเยอะมากเลยนะคะ วันนี้จะพามาทำเทคนิคที่ทำให้ก้านของเขาใหญ่นะคะ ก้านใหญ่ๆ แล้วก็ออกดอกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ทดลองทำดูนะคะ ก็เห็นเขาทำในคลิปกันเยอะนะคะ ก็เลยเอามาทดลองดู ก็ได้ผลจริงๆนะคะ ดอกของเขาก็เยอะมากเลยนะคะ คลิปนี้ก็พูดภาษากลางหน่อยนะคะ นี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคเลยนะคะ ว่าวิถีคนอำนาจทดลองแบบไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้เลยค่ะ ผงชูรสเลยนะคะ เห็นเขาทำในคลิปนะคะ ก็เลยเอามาลองทำดูนะคะ ก็จะใส่อาทิตย์ละครั้งนะคะ อาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งก็ใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ กระถางแค่นี้นะคะ ก็ใส่เป็นหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ก็จะโรยโรยโรยไปเลยนะคะ โรยไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ กระถางหนึ่ง โรยไปอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้ได้ผลจริงๆนะคะ ทดลองแล้วนะคะ จะเห็นนะคะว่าดอกเขาออกดอกใหญ่มาก แล้วก็กำลังจะออกก็มีนะคะ แบบนี้ เนี่ย แบบนี้นะคะ ดอกของเขาก็กำลังจะออกนะคะ อันนี้ก็จะเริ่มหุบแล้ว วันนี้อากาศก็ครึ้มๆเขาก็เริ่มหุบแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ดอกใหญ่ๆมากเลยนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้พามาทำเทคนิคให้คุณนายตื่นสายของเราออกดอกเยอะ แล้วก็ก้านใหญ่ด้วยนะคะ ทดลองดูนะคะ ถ้าใครที่ชอบสายปลูกดอกไม้คุณนายตื่นสายนะคะ ก็ทดลองทำดูนะคะ วิถีคนอำนาจก็ทดลองมาแล้วนะคะ ก็ได้ผลจริงๆนะคะ ให้เพื่อนๆไปทดลองดูนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ฝากช่องวิถีคนอำนาจด้วยคนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ